สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาถ่ายคลิปให้ได้รับชมกันแล้วนะคะ หายไปนานมากเลย วันนี้นะคะ จะพามาทำเนื้อแดดเดียวทอดกันจ้าทุกคน หลังจากที่เราได้ตากเนื้อแดดเดียวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้ามาทำการทอดเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปทอดนะคะ เราจะมาหุงข้าวเหนียวกันก่อนนะคะทุกคน ข้าวเหนียวได้แช่ไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งกันเลย นี่เลยค่ะ ได้หวดน้อยมาใหม่ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย <laughs> แล้วก็เตรียมกระทะทอดเนื้อนะคะ อันนี้เราจะนำไปทอดนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทอดกันเลยจ้ะทุกคน ขอนำเสนอมากเลยนะคะ เพราะว่าหมักได้อร่อยมาก แล้วก็ตากแดดไว้ไม่ถึงแดด ไม่ถึงวันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อไม่แข็งเกินไปนะ ถ้าทำไว้ประมาณครึ่งวันประมาณนี้นะคะ และข้าวเหนียวที่เราได้นึ่งไว้เมื่อสักครู่ก็ได้สุกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้เราก็จะมาทำนำใส่กระติกแล้วก็ ไม่ใช่กระติก <laughs> ใส่กระติบแล้วก็ถุงนะคะ ที่ถุงจะเอาห่อไปทานที่ทำงานนะคะทุกคน ข้าวพร้อมเนื้อพร้อมนะคะ แล้วก็จะไปนำปลาร้าแมงดาเราไปทานกันเลยค่ะ